สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆดื่มกาแฟเช่นเคยนะครับ ดูไอออก กาแฟร้อนนะครับน่ากินไหมครับ ดูดิ ดูร้อนไม่ร้อนนะครับ ควันออกเลย เคยดีเหมือนกันเนาะ ควันออก <laughs> อืม ได้เลย นี่มาดูนี่หน่อยครับ ต้มบอนนะครับ ต้มบอน โอ้ย เรามองเห็นยาก เฮ้ย ตัวอะไรมา เฮ้ย ตัวอะไรแอบอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่ครับ ต้มบอนไว้แกงนะครับเพื่อนๆ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ชอบกินแกงบอนกันนะครับ มาหามาต้มไว้เรื่อยๆนะครับ อ่า ควันยังร้อนอยู่เลยนะครับ ว่าไงเจ้าหมาน้อย ฮะ มากวนทำไมเจ้าหมาน้อย กวนแต่เช้าเลย โอ้โห แสงแดดจ้ามากเลย ไม่ไปหาแม่เหรอ หาแม่เหรอ <laughs> เสียงแมวร้องอยู่ไหน ไป เราไปหาแม่ เดี๋ยวไปเดินหาคุณแม่ก่อนนะครับ ไปอยู่ในสวนไหนแล้ว แมว เสียงแมวร้องนะครับ มีแดดแต่อากาศเย็นนะครับเพื่อนๆ แดด จ้าเลย ไปหา ตามหาคุณแม่ก่อนหายไปไหนแล้ว <laughs> แต่น่าจะอยู่ในสวนแถวนี้นะ อ้าว คุณแม่หายนะครับ เจอแต่หมา ปิ้งทำอะไร ปิ้ง เจอแต่ไข่ปิ้งอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ไม่รู้แม่ไปสวนไหนนะครับ <laughs> มีหลายที่ นู่นอีกตัวนะครับ ลูกหมา อืม เอาวิวทุเรียนแล้วกัน วันนี้ ใช้วิวทุเรียน เอาตรงไหนดี อ่า ทักทายส่งกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับเพื่อนๆ ทุกความเจ็บปวด ย่อมทำให้เราเติบโตได้เสมอ สู้ๆนะครับ จักแมนบอแมน <laughs> ทำงานกันครับ